สวัสดีครับเพื่อนๆเมนบอร์ดของเจ้าเครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับผมที่เป็นฝาหน้านะครับ อันนี้ที่เอามาให้ดูคือว่าสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับเพื่อนๆแต่คือว่ามันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับมันช็อตสาเหตุก็มาจากมอเตอร์เดนน้ำที่อยู่หน้าเครื่องเนี่ยครับผมมันช็อตพอมันช็อตแล้วมันเข้าเมนบอร์ดทำให้เมนบอร์ดช็อตใช้งานไม่ได้นะครับผมนี้ผมก็จะมีวิธีการป้องกันไม่ให้ มอเตอร์มันช็อต พอมันช็อตให้มันตัดไม่ให้เข้าเมนบอร์ดนะครับผมจะใส่ฟิวส์ตัวนี้เข้าไปนะครับผมแล้วก็ซื้อฟิวส์หลอดแบบนี้มานะครับเพื่อนๆซื้อฟิวส์หลอดแบบนี้มาแล้วก็ใส่ เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไปในนี้นะครับผม เขาไม่ได้แถมฟิวส์มาให้ด้วยนะครับเขามีขายแต่กระบอกอย่างเดียวนะครับผมกระบอกฟิวส์ แบบนี้นะครับผมฟิวส์ก็ใช้แค่10 แอมป์ก็พอนะครับ ให้ตัดมอเตอร์ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการแก้ไขซ่อมเครื่องซักผ้าไม่ว่าจะซ่อมอะไรนะครับผม ขอแนะนำให้ชักปลั๊กไฟออกเลยนะครับผม เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับผมแล้วก็มาดูจุดที่เราจะตัดต่อนะครับผม ถ้ามอเตอร์ช็อตก็เราสั่งซื้อ จะมีร้านอมรจะมีนะครับผมตัวประมาณ300 กว่าบาทแต่ถ้าให้ศูนย์มา สั่งที่ศูนย์ตัวตก700นะครับจะมี2ตัวนะครับเพื่อนๆอยู่ตัวในอีกตัวหนึ่ง เราจำสีสายไฟก่อนนะครับผม ตัวในจะเป็น เหลืองขาวนะครับผม จะเป็นสายเหลืองขาวดูที่ตูดมอเตอร์ก่อนนะครับผมจะได้ต่อ ฟิวส์ตัดสายได้ถูกตัวนะครับผม ต่อแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆอันนี้สีเหลือง สีเหลืองกับสีขาวมันจะเป็นตัวมอเตอร์ตัวหนึ่งใช่ไหมครับผมเราก็ตัดตรงสีเหลือง ให้ขาดแล้วก็เอาฟิวส์ มันจะเป็นสองหัวแบบนี้นะครับ เป็นปลายสองปลายแบบนี้ ปลายสองปลายแบบนี้นะครับเอาไม่ถ่ายไปใช้มันชัดกว่า แล้วก็เอาต่อเข้า กับสีเหลืองที่เราตัด แล้วก็เอาอันนี้เข้าไปเส้นหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็มาต่อไอ้ตรงรอยที่เราตัดอีกข้างหนึ่งสีเหลืองเหมือนกันเนี่ยครับผมอันนี้คือเสร็จแล้วหนึ่งตัวและอีกตัวหนึ่งจะเป็นเทากับน้ำเงินใช่ไหมครับผม เราก็ตัดแบบเนี้ย ตัดแบบเนี้ยครับผม เนี่ย ตัดแบบเนี้ยสีเทาเหมือนกัน มันเป็นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเป็นเทาน้ำเงิน อันนี้มันจะคู่กัน ตัวมอเตอร์ที่อยู่ข้างในมันจะมีมอเตอร์อยู่2ตัวนะครับ แล้วเราก็ต่อฟิวส์ ตรงนี้เส้นหนึ่ง หัวหนึ่งแล้วก็มาต่อตรงนี้อีกหัวหนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นมอเตอร์คู่ใน จะเป็นเทาน้ำเงิน อันนี้เหลืองกับขาวเสร็จแล้วนะครับผม ต่อในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะ ปอกสายเงี้ยครับผม ปอกสายทั้งสองข้าง ฟิวหลอดก็ตัวไม่ได้ไหร่ครับตัวตก5 บาทได้มั้งเราปอกสายเสร็จแล้ว ของสองหัวนะครับผมอันนี้จะต่อสีเทา ที่มันคู่กับมอเตอร์อีกตัวหนึ่งเทากับน้ำเงินเนี่ยนะครับผม เราก็ตัดแค่สีเทาเส้นเดียวแล้วก็เอาปลายเส้นนี้ ต่อกันนะครับก็พันเข้าหากันอย่างนี้ พันแบบนี้นะครับผมบิดไปทีหนึ่ง แล้วก็จับ หางข้างนี้ไฟกันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ บิด หมุนไปคนละทางนะครับผม หมุนสวนกัน ก็ต่อสายไฟแบบธรรมดาเนี่ยนะครับผม แต่ถ้าบิดแบบนี้มันจะแน่น บิดไปคนละทางกันนะ ปลายสองปลาย จะแน่นปึกเลยดึงไม่ออก อันนี้แล้วเราก็พันเทปพันสายไฟนะครับผม อันนี้แน่นแล้ว เก็บหัวให้สนิท บิดสวนกันแบบนี้ครับผมมันจะแน่นต่อสายเวลาต่อสายไฟนะครับ เนี่ยครับแน่นปึก เราก็พันเทปพันสายไฟนะครับผม คือว่าคันนั้นที่มอเตอร์มันช็อตหนังยางเข้าไปอุดตรงใบพัดมันนะครับผม ทำให้มันหมุนไม่ได้พอหมุนไม่ได้แล้วมันก็เลยช็อตพอช็อตแล้วมันก็เลยเข้าเมนบอร์ด เข้าเมนบอร์ดเลยนะครับผมเมนบอร์ดก็เสียเลย เนี่ยครับผมพันเทปพันสายไฟ แล้วก็สายปลายอีกปลายหนึ่งที่เป็นสีเทาที่เราตัดไว้ เราก็เอาอีกข้างนี้มาต่อ เอาข้างของฟิวเนี่ยครับมาต่อ ผมจัดสายแบบ เนี่ยครับผม ก็มาต่อกับอันนี้เป็นสีเทาเหมือนกัน เพื่อนๆงงไหมครับเนี่ย สีเทามันจะคู่กับสีน้ำเงินที่ตูดมอเตอร์ครับผมดูสีสายไฟที่ตูดมอเตอร์ครับว่าตัวไหน มันใช้คู่ไหนมั่งสีอะไรมั่ง อันนี้มันไอตัวในมันใช้สีน้ำเงินกับสีเทา เราก็ตัดมาเส้นเดียว ไอตัว อีกตัวหนึ่งเป็นสีเหลืองกับขาว เราก็ตัดสีเหลืองก็ได้เส้นไหนก็ได้ครับตัดเส้นหนึ่งที่เป็นคู่กันนะ เราก็มาต่อฟิวส์ในลักษณะแบบนี้ พอตัดสายแล้วเรามาต่อเอาฟิวส์คร่อมมาครับ นี่ครับผมมาพัน บิดไปทีนึง แล้วก็จับปลายทั้งสองปลายดึงมาก่อน ที่มันแคบนะครับ แล้วก็หมุนหมุนอย่างเงี้ย หมุนปลาย หมุนไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับผม มันจะแน่น ปลายข้างนี้เราหมุนไปทางนู้น อีกปลายข้างนี้ เราหมุนมาทางนี้ หมุนจนหมดนะครับ เนี่ยหมุนสวนกันนะครับผม เนี่ยจะแน่นแล้ว เนี่ยครับผมจะแน่นแล้วเราก็พันเทปพันสายไฟ เทปพันสายไฟเนี่ยนะครับ พันเทปพันสายไฟกันมันช็อตให้เรียบร้อย เป็นแนวทางการป้องกันไม่ให้ เมนบอร์ดช็อตนะครับผมมอเตอร์ พอมอเตอร์ช็อตฟิวส์ตัวนี้มันต้องขาดก่อนเข้าเมนบอร์ดนะครับผมเมนบอร์ดจะได้ไม่ช็อต เพราะเมนบอร์ดแพงกว่ามอเตอร์นะครับผมมอเตอร์ตัว300กว่าบาท ตามร้านอมรนะครับผมอมรมี ต่อไว้ลักษณะนี้อันนี้เหลือง เหลืองกับขาว อันนี้คู่นี้ เนี่ยครับผมเหลืองกับขาว ตัวหนึ่งแล้วก็เทากับน้ำเงิน ตัวหนึ่งมอเตอร์ตัวหนึ่งแล้วตัดเส้นเดียว อันนี้ตัดแต่สีเทา แล้วก็มาต่อในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ทำงานตามปกตินะครับ ไม่มีผลอะไรต่อการทำงานของเครื่องซักผ้านะครับผม ที่เราใส่ฟิวส์ไว้ก็แค่เพื่อป้องกันไม่ให้ มอเตอร์ช็อตเข้าเมนบอร์ดตัวนี้นะครับผม ฟิวส์หลอดก็ประมาณ5 บาท 10 บาทเนี่ยนะครับผมจำราคาไม่ได้แล้วก็ กระบอกฟิวส์ ทั้งชุด10 ตัวก็50กว่าบาท ยังไม่ถึง100นะครับผมช่วยป้องกันไม่ให้เมนบอร์ดพัง ในราคา 3,000 กว่าบาทได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ